7 วิธี เพื่อการบอกรักตัวเอง คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า คุณรักตัวเองจริงๆหรือเปล่า เรามักได้ยินคำว่า รักตัวเอง กันบ่อยครั้ง แต่แท้จริงแล้ว ความหมายของมันลึกซึ้งกว่าที่คิด การรักตัวเองนั้น ไม่ได้หมายถึงการหลงตัวเอง หรือเห็นแก่ตัว แต่คือการให้คุณค่า และดูแลตัวเองอย่างแท้จริง วันนี้เราอยากชวนคุณมาสำรวจ 7 วิธีเพื่อการบอกรักตัวเอง พร้อมๆกับคำถามสำคัญที่ว่า คุณดูแลตัวเองดีพอหรือยัง ข้อที่ 1 ยอมรับตัวเอง และให้อภัยสิ่งที่ผ่านมา คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางเรื่องในอดีตที่ยังติดอยู่ในใจ บางความผิดพลาดที่ยังคงโทษตัวเอง หรือบางคำพูดของคนอื่น ที่เรายังเก็บมาคิดซ้ำไปซ้ำมา แล้วคุณเคยถามตัวเองไหมว่า ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะทำให้มันดีขึ้นไหม เชื่อว่าหลายคนคงตอบว่า ใช่ หากคุณยังคงคิดแบบนั้น เพราะคุณเป็นคนที่เรียนรู้จากอดีต และนั่นหมายความว่า คุณได้เติบโตขึ้นแล้ว แต่ปัญหาก็คือ หลายคนเลือกที่จะติดอยู่กับอดีต โทษตัวเอง และไม่ให้อภัยตัวเอง ทั้งที่ความผิดพลาดนั้น มันเป็นเรื่องปกติของทุกคน ลองนึกภาพดูว่า คุณเคยให้อภัยเพื่อนที่ทำผิดพลาดไหม ถ้าคุณเคย แล้วทำไมคุณจะให้อภัยตัวเองไม่ได้ คุณเคยปลอบใจใครที่รู้สึกแย่ไหม ถ้าคุณเคย แล้วทำไมคุณไม่ปลอบใจตัวเองบ้าง เราอาจจะใจดีกับคนอื่น แต่กลับใจร้ายกับตัวเองมากที่สุด วิธีเริ่มต้นรักตัวเอง ด้วยการยอมรับและให้อภัย ให้เริ่มจากการมองตัวเองในกระจก แล้วพูดว่า ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็คู่ควรกับความรัก จดสิ่งที่คุณเคยโทษตัวเอง แล้วขีดเส้นใต้ว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ หากมีใครเคยพูดให้คุณรู้สึกแย่ จงบอกตัวเองว่า คำนั้นไม่ใช่ตัวตนของฉัน ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน สุดท้ายอยากให้คุณคิดดูว่า วันนี้ฉันจะเลือกให้อภัยตัวเองไหม วันนี้ฉันจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นได้อย่างไร เพราะอดีตไม่ได้กำหนดอนาคต มีแต่คุณเท่านั้นที่กำหนดมันได้ ข้อที่ 2 ดูแลร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง ลองหลับตาสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันดูแลร่างกายของตัวเองดีแค่ไหน อาหารที่คุณกิน เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการ หรือแค่กินเพราะความเคยชิน คุณได้นอนหลับอย่างเต็มที่ หรือยังอดนอนเพราะเลื่อนโทรศัพท์ตอนดึก คุณได้ขยับร่างกาย ออกกำลังกายบ้าง หรือใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งเฉยๆ ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันดูแลจิตใจตัวเองดีแค่ไหน คุณเติมพลังใจด้วยความคิดบวก หรือปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเครียด คุณให้เวลาตัวเองพักใจ หรือกดดันตัวเองจนเหนื่อยล้า ร่างกายและจิตใจของเราเหมือนทีมเดียวกัน ถ้าร่างกายอ่อนแอ จิตใจก็อาจจะห่อเหี่ยว ถ้าจิตใจอ่อนแอ ร่างกายก็จะหมดพลัง ลองนึกภาพดูว่า ถ้าคุณมีรถยนต์คันหนึ่ง คุณจะใช้มันโดยไม่เติมน้ำมันเลยได้ไหม หรือถ้ามีต้นไม้ต้นหนึ่ง คุณจะปล่อยให้มันเหี่ยวเฉาโดยไม่รดน้ำ หรือดูแลเลยหรือเปล่า แล้วร่างกายของเราล่ะ ทำไมเราถึงปล่อยให้มันพังไปโดยไม่ดูแล ถ้าคุณอยากเริ่มบอกรักตัวเอง ผ่านการดูแลสุขภาพ ให้ลองทำสิ่งเหล่านี้ดู กินอาหารที่ดีต่อร่างกาย เลือกกินสิ่งที่ให้พลังงานกับร่างกาย มากกว่าสิ่งที่กินแล้วรู้สึกผิด นอนหลับให้เพียงพอ เพราะการอดนอน คือการทำร้ายตัวเองแบบเงียบๆ ขยับร่างกายทุกวัน ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนัก แค่เดิน ยืดเส้น หรือเต้นสนุกๆก็ช่วยได้ เติมพลังใจ ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือหากิจกรรมที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย ให้เวลาตัวเองได้พัก ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่จิตใจก็ต้องการการพักผ่อนเช่นกัน วันนี้ให้คุณถามตัวเองว่า ฉันจะเริ่มดูแลร่างกายของตัวเองยังไงดี ฉันจะเติมพลังให้จิตใจของตัวเองได้อย่างไร เพราะถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องเริ่มจากการดูแลเครื่องมือ ที่สำคัญที่สุดของคุณก่อน นั่นก็คือ ตัวคุณเอง ข้อที่ 3 พูดและคิดกับตัวเองในทางบวก ลองนึกภาพดูว่า ถ้ามีเพื่อนของคุณเดินเข้ามาแล้วพูดว่า ฉันแย่มากเลย ฉันไม่เก่งอะไรเลย ฉันไม่มีค่าเลยสักนิด คุณจะพูดอะไรกับเขาว่ายังไง คุณอาจจะบอกว่า ไม่จริงหรอก เธอมีคุณค่ามากกว่าที่คิด หรือเธอเก่งกว่าที่เธอให้ค่าตัวเองนะ ใช่ไหม ลองคิดดูว่าทำไมเราถึงพูดปลอบใจเพื่อนได้ แต่กลับพูดทำร้ายกับตัวเราเอง คุณเคยพูดแบบนี้กับตัวเองไหม ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่มีวันทำสำเร็จ ฉันมันล้มเหลว คำพูดเหล่านี้เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ ถ้าคุณปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดลบ มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่บั่นทอนตัวเอง แต่ถ้าคุณปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดบวก คุณจะเติบโต แข็งแกร่ง และมั่นใจในตัวเอง ลองย้อนกลับมาดูว่าวันนี้ คุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แบบไหน การพูดกับตัวเองในทางบวก ไม่ได้แปลว่า คุณต้องมองโลกในแง่ดีตลอดเวลา แต่มันหมายถึง การไม่ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดของตัวเอง ลองเปลี่ยนคำพูดลบให้เป็นบวกเช่น ฉันไม่ดีพอ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังพัฒนา และฉันมีคุณค่า ฉันไม่มีวันทำสำเร็จ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันอาจจะยังไม่สำเร็จ แต่ฉันกำลังเดินไปข้างหน้า ฉันมันล้มเหลว ให้เปลี่ยนเป็น ฉันได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และฉันจะทำได้ดีขึ้น ใช้คำพูดยืนยันตัวเอง เช่น ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน ฉันสมควรได้รับความรักและความสุข ฉันแข็งแกร่ง และฉันจะผ่านทุกอย่างไปได้ ฝึกขอบคุณตัวเองทุกวัน โดยลองพูดกับตัวเองทุกวันว่า ขอบคุณที่อดทนมาได้ ขอบคุณที่พยายามมาตลอด ลองฝึกทำตามนี้ แล้วคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น วันนี้อยากให้คุณลองถามตัวเองว่า ฉันกำลังพูดอะไรกับตัวเองทุกวัน ฉันสามารถเปลี่ยนคำพูดอะไร เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้บ้าง เพราะจำไว้ว่าคำพูดของคุณกำหนดชีวิตของคุณ ข้อที่ 4 ใช้เวลากับตัวเอง และทำสิ่งที่ชอบ คุณลองถามตัวเองดูว่า คุณใช้เวลากับตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ไม่ใช่ตอนที่คุณอยู่คนเดียว แล้วไถมือถือแบบไม่มีจุดหมาย ไม่ใช่ตอนที่คุณนั่งเงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความคิดวุ่นวาย แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองจริงๆ และรู้สึกมีความสุข คุณยังจำความรู้สึกนั้นได้ไหม ทุกวันนี้เราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง เช็คโซเชียลทุกชั่วโมง ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ตัวเอง อยู่กับคนอื่นจนลืมว่า เราต้องอยู่กับตัวเองบ้าง เรามักจะให้เวลากับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว แต่กลับลืมให้เวลากับตัวเอง ซึ่งเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ลองคิดดูว่า ถ้าเรามีเพื่อนสนิท แต่ไม่เคยให้เวลาเขาเลย สุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์นั้นก็จะจืดจางไป แล้วถ้าคนคนนั้นคือ ตัวเราเองล่ะ เราจะปล่อยให้ความสัมพันธ์ของเรา กับตัวเราเองนั้นจืดจางไปหรือเปล่า การใช้เวลากับตัวเอง ไม่ได้หมายความว่า ต้องอยู่คนเดียวเสมอไป แต่มันคือการให้เวลากับตัวเองอย่างมีคุณภาพ ลองหาเวลาทำสิ่งที่ชอบ เช่นการวาดรูป อ่านหนังสือหรือฟังเพลง ไปเที่ยวคนเดียวหรือนั่งจิบกาแฟเงียบๆ ฝึกอยู่กับตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด หยุดคิดว่าการอยู่คนเดียวเป็นเรื่องน่าเบื่อ หยุดรู้สึกผิดที่ใช้เวลาให้ตัวเองบ้าง ลองทำสมาธิหรือเขียนบันทึก ลองนั่งเงียบๆแล้วฟังเสียงความคิดของตัวเอง เขียนบันทึกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรู้สึก และสิ่งที่คุณอยากจะทำ ในวันนี้ คุณได้ให้เวลากับตัวเองบ้างหรือยัง และถ้าคุณมีเวลาให้ตัวเอง1 ชั่วโมง คุณจะใช้มันทำอะไร จำไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือความสัมพันธ์กับตัวเราเอง ข้อที่ 5 กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน และปกป้องพลังงานของตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทำไมฉันต้องคอยเอาใจคนอื่นตลอด ทำไมฉันต้องรับผิดชอบทุกอย่าง จนไม่มีเวลาให้ตัวเอง ทำไมฉันถึงรู้สึกเหนื่อย กับความสัมพันธ์บางอย่าง บางทีมันอาจเป็นเพราะ คุณยังไม่ได้กำหนด ขอบเขตให้กับตัวเอง ลองนึกถึงโทรศัพท์ของคุณ ถ้าเปิดแอปเยอะเกินไป แบตก็จะหมดเร็ว ถ้าปล่อยให้ใครก็ไม่รู้เข้ามาใช้ ข้อมูลสำคัญของคุณ ก็อาจตกอยู่ในความเสี่ยง เช่นเดียวกันกับร่างกายและจิตใจของคุณ ก็มีพลังงานที่จำกัดเหมือนกัน ถ้าคุณไม่กำหนดขอบเขต ใครๆก็สามารถใช้พลังงานของคุณได้ จนสุดท้ายแล้ว คุณก็หมดแรง อย่างแรก คุณไม่จำเป็นต้องตกลงกับทุกอย่าง ลองหัดปฏิเสธออกไปบ้าง ตัวอย่างเช่น ขอโทษนะฉันไม่สะดวก ฉันขอเวลาส่วนตัวตอนนี้ ฉันไม่โอเคกับเรื่องนี้ อย่างที่สอง หลีกเลี่ยงคน หรือสถานการณ์ที่ดูดพลังงาน ถ้ามีคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่เสมอ ลองเว้นระยะจากเขา ถ้ามีสถานการณ์ที่ทำให้คุณหมดพลัง ลองเลือกสิ่งที่ดีกว่าสำหรับตัวเอง อย่างที่ 3 ตั้งขอบเขตกับเวลาส่วนตัว ปิดแจ้งเตือนบ้าง เพื่อกันเวลาสำหรับตัวเอง โดยไม่ต้องรู้สึกผิดใดๆ อย่างที่ 4 เคารพขอบเขตของตัวเอง เพราะขอบเขตไม่ได้มีไว้แค่พูด แต่ต้องทำให้ได้จริง ถ้าคุณบอกว่าจะให้เวลากับตัวเอง อย่าให้ใครมาพรากมันไป ในวันนี้ คุณกำลังปล่อยให้ใครหรืออะไร ดูดพลังงานของคุณไปหรือไม่ คุณสามารถกำหนดขอบเขตอะไรได้บ้าง เพื่อให้ตัวเองได้มีความสุขมากขึ้น อย่ากลัวที่จะปกป้องพลังงานของตัวเอง เพราะคุณมีค่าพอที่จะได้รับความสงบสุข ข้อที่ 6 ให้อภัยตัวเอง และก้าวข้ามอดีต ลองถามตัวเองดูว่า มีเรื่องอะไรในอดีตที่ยังคงโทษตัวเองอยู่ อาจเป็นความผิดพลาดที่เคยทำ คำพูดที่อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข การตัดสินใจที่รู้สึกว่า ถ้าย้อนกลับไปได้ จะเลือกอีกแบบ คุณยังคงแบกสิ่งเหล่านี้อยู่ไหม ลองจินตนาการดูว่า คุณกำลังเดินไปข้างหน้า แต่มีกระเป๋าใบใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และความเสียใจ คุณแบกมันไปทุกที่ ทุกวัน มันทำให้คุณเหนื่อย และเดินช้าลง แล้วถ้าคุณวางมันลงล่ะ คุณจะรู้สึกเบาขึ้นไหม คุณจะก้าวเดินได้ไกลขึ้นหรือเปล่า การให้อภัยตัวเอง ไม่ได้แปลว่าคุณลืมอดีต แต่หมายถึงการไม่ปล่อยให้อดีต มาฉุดรั้งคุณไว้อีกต่อไป จงยอมรับว่า ฉันเป็นมนุษย์และฉันทำพลาดได้ ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ และความผิดพลาดก็คือ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนนั้นต้องเจอ สิ่งสำคัญก็คือ คุณได้เรียนรู้อะไรจากมัน ลองเขียนจดหมายถึงตัวเอง เขียนถึงตัวเองในอดีต บอกว่า ฉันให้อภัยเธอ ขอบคุณตัวเองที่ผ่านเรื่องยากๆมาได้ และบอกตัวเองว่า ถึงเวลาต้องไปต่อแล้ว เปลี่ยนความรู้สึกผิดให้เป็นพลัง แทนที่จะจมอยู่กับอดีต ให้ใช้บทเรียนที่ได้มา เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป ฝึกพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา เช่น ฉันไม่น่าเลย ลองเปลี่ยนเป็นฉันกำลังเติบโต และฉันจะทำให้ดีขึ้น ฉันแย่มาก ลองเปลี่ยนเป็น ฉันเป็นมนุษย์ และฉันให้อภัยตัวเอง แล้วตอนนี้ คุณพร้อมที่จะปล่อยวางอดีต เพื่อให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นหรือยัง คุณสามารถพูดอะไรกับตัวเอง เพื่อให้อภัยตัวเองได้บ้าง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมในอดีต แต่คุณสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นในวันนี้ได้ ข้อที่ 7 ดูแลร่างกายและจิตใจให้สมดุล ลองถามตัวเองดูว่า คุณให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองแค่ไหน คุณดูแลร่างกายตัวเองดีพอหรือยัง แล้วสุขภาพจิตล่ะ คุณเคยให้เวลากับมันจริงๆไหม บางครั้งเราอาจยุ่งกับงาน ยุ่งกับปัญหาชีวิต จนลืมไปว่า ร่างกายและจิตใจของเรา ก็ต้องการการดูแลเหมือนกัน แล้ววันนี้ คุณได้ดูแลตัวเองดีพอหรือยัง ลองนึกภาพดูว่า คุณมีรถยนต์คันหนึ่ง ซึ่งเป็นพาหนะที่ต้องพาคุณ เดินทางไปที่ไหนๆตลอดชีวิต ถ้าคุณไม่เติมน้ำมัน รถจะวิ่งต่อไปได้ไหม ถ้าคุณไม่ดูแลเครื่องยนต์ วันหนึ่งรถอาจพังจนซ่อมไม่ไหว ร่างกายของคุณก็เหมือนรถคันนั้น ถ้าคุณใช้มันหนักเกินไป ไม่ให้เวลาพัก ไม่เติมพลังให้มัน วันหนึ่ง มันอาจล้มเหลว และพาคุณไปต่อไม่ได้ กลับมาดูแลร่างกายให้แข็งแรงวันนี้ กินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ใช่แค่กินให้อิ่ม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ต้องหนัก แต่ขอให้ต่อเนื่อง นอนหลับให้เพียงพอ เพราะร่างกายต้องการการพักฟื้น ดูแลจิตใจให้แข็งแกร่ง ด้วยการฝึกสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ อ่านหนังสือดีๆ ฟังพอดแคสต์ที่ช่วยให้คุณมีกำลังใจ พูดคุยกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี หลีกเลี่ยงคนที่ทำให้คุณหมดพลัง ลองปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างสมดุล ระหว่างงาน ชีวิต และการพักผ่อน งานสำคัญ แต่สุขภาพสำคัญกว่า หยุดรู้สึกผิดที่ให้เวลาตัวเองบ้าง ทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข โดยไม่ต้องรอให้พร้อม ลองถามตัวเองอีกที วันนี้ฉันได้ทำอะไรเพื่อดูแลร่างกาย และจิตใจของตัวเองบ้าง ฉันสามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองได้อย่างไร ตั้งแต่ตอนนี้ ร่างกายและจิตใจของคุณ เป็นบ้านหลังเดียวที่คุณต้องอยู่ไปตลอดชีวิต จงดูแลมันให้ดีที่สุด สุดท้ายนี้ การบอกรักตัวเอง ไม่ใช่แค่การพูดว่า ฉันรักตัวเอง แต่คือการกระทำที่สะท้อนถึงความเมตตา ความเคารพ และการให้คุณค่ากับตัวเองในทุกๆวัน เราไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน ถึงจะรักตัวเองได้ เพราะความรักที่แท้จริง เริ่มต้นจากการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ทั้งข้อดีและข้อบกพร่องของตัวเอง เมื่อเรารักตัวเอง เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต เราจะกล้าปกป้องพลังงานของตัวเอง เลิกโทษตัวเองจากอดีต และใช้ชีวิตด้วยความสมดุล ทั้งร่างกายและจิตใจ เราจะไม่ปล่อยให้เสียงจากคนอื่น มากำหนดคุณค่าของเรา เพราะเรารู้ว่า เรามีค่าในแบบของเรา ขอให้คุณลองถามตัวเองว่า ฉันได้รักตัวเองมากพอหรือยัง ถ้ายัง วันนี้เป็นวันที่ดีที่จะเริ่มต้น จงให้เวลากับตัวเอง ให้ความเมตตากับตัวเอง และเลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เพราะไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะรักคุณได้ดี ไปกว่าตัวคุณเองอีกแล้ว หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเติบโตทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ